I'll roll up, I'll roll up, I'll roll up, shorty, I'll roll up.
สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Gear Auto Car เหมือนเดิมนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเราสัญญาว่าจะพาคุณผู้ชมมาพบกับซูเปอร์คาร์ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กับพี่เจมเหมือนเดิมพี่เจมครับวันนี้เราสัญญาอะไรกันไว้ครับ
ครับ สัญญาว่าจะพามาดูซูเปอร์คาร์ครับ
อ่าฮะต้องพาผมทัวร์นะ พาผมลองพาผมสัมผัสทุกซอกทุกมุม
พาทัวร์ทุกคันเลย อ่าได้เลยครับไม่มีปัญหาครับ
แต่ว่าวันนี้ผมมีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ความเป็นซูเปอร์คาร์รถซูเปอร์คาร์รถสปอร์ตหรูเนี่ยมันต้องคู่กับอะไรพี่
มันต้องเจอกับสาวสวยมีสาวสวยแน่นอนครับ
แน่นอน วันนี้สวยมาก
สวยก็
คนดีมาก
อืม
เป็นกิ๊กผมเอง
ได้ครับ โอ้โหกิ๊กเลยล่ะครับ
ไม่ใช่ล้อเล่นพี่ ก็เดี๋ยวพบกับสาวสวยของเราเลยดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่เจมส์ครับนี่คือน้องกิ๊ก
อ๋อ
ไม่ใช่กิ๊กผมนะ อย่าเข้าใจผิดนะครับ
ไม่เอา คิดว่ากิ๊กคุณกิ๊กครับ
ชื่อน้องกิ๊กครับ ก็สำหรับสาวสวยของเราคนนี้นะครับ เป็น
ครับ
ผู้หญิงที่ชอบรถซุปเปอร์คาร์
อืม
วันนี้ก็รบกวนพี่เจมส์นะครับ
ครับ
ช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับรถซุปเปอร์คาร์หน่อย
ได้ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวพี่เจมส์นำไปเลยครับ
ได้ครับผม
สนับสนุนโดย www.okcartv.com
ไป โอ้นี่คันนี้ GTR 34ใช่ไหมพี่
ครับ GTR 34 V Spec 2 ครับ
อ่าฮะ
คันนี้ลูกรักผมเลยครับ
โอ้โห
อันนี้ ใช้มาตั้งแต่ต่างประเทศปั้นมากับมือ แล้วกลับเข้ามาก็เป็นลูกรักคันหนึ่งที่
ครับ
รักมากครับ
คันนี้เป็นรถในฝันของคนที่ชอบความแรง
ความแรงความเร็วครับอัน
น้องกิ๊กเป็นไง เห็นแล้วเป็นไงบ้าง
อยากรู้ค่ะแรงเท่าไหร่คะเนี่ย
แรงเท่าไหร่ ก็
ประเมินไม่ได้หรือยังไง
ต่ำๆก็ต้องมี 400 ม้าครับ
400 ม้าโอ้โห
High Boost ไปก็ประมาณไม่เกิน
รีบไปไหนคะ
700 ครับ
สีเลยมานี่รีบมากเลย
น้องกิ๊กต้องนั่งอย่างเดียว
อืม
แล้วเดี๋ยวพี่ขับให้โอเคไหม
ครับ ใช่ครับต้องมันขับยากนิดนึงครับ
โอเค อันนี้ก็คือ CLK
เสียโอเค
ซึ่งมันถือว่าเป็นรถยอดนิยมนะพี่
รถ ขับยอดนิยมขับง่ายสบายสปอร์ตสองประตูขับง่ายๆเหมาะกับ
ผู้ห
ผู้หญิง
ญิงขับ น่ารัก
ขับสบายครับได้ทุกวัน
นี่ แต่ถ้าผมต้องเป็นคันนี้พี่
คันนี้เลยล่ะครับ
SL ใช่ไหมฮะ
SL 55 AMG ครับ
โอ้โห คันนี้หล่อเลย เปิดประทุน
อันนี้เปิดประทุนก็เครื่อง AMG ติดมาจากโรงงานก็ คงไม่พนามือของผมสักเท่าไหร่
โอ้โห
อันนี้ก็
ไม่แรงพอ
ยังไม่แรงพอครับก็
กี่ม้าครับกี่ม้า
ออกมาจากโรงงานก็น่าจะ400กว่าม้าครับ
โอ้โห ยังไม่แรงพออีกเหรอพี่
ไม่คงไม่พอครับแต่คงอยากจะ ชอบสายลมและแสงแดด
ลักษณะพี่เป็นคนรีบนะ
อ่าฮะ
รีบครับผมรีบรีบตลอด
เป็นคนรีบ
อันนี้ก็ modify เพิ่มทำ supercharge camshaft ทำ ECU ทำท่อทุกอย่างไป
อืม
รู้สึกจะไปปั่น dyno มา650ม้าครับ
อ๋อ
จ้ะคันต่อไปเลย
ก็
ข้างๆเนี่ยน่ารักอ่ะ
โอ้ไม่สนใจต่อเลยละครับคันนี้แหละครับ
สนใจคันนี้อ่ะน่ารัก
เป็นคันนี้เป็นรถเก็บสะสมครับ
อืม
เอาเหรอคะไม่ขายเหรอคะ
ก็ทำใจ
ประเมินไม่ได้
ยากครับที่จะขายเพราะว่า
อืม
ผมเท่าที่เช็คมาคันนี้จะเป็นคันเดียวในประเทศไทยครับ
อ
โอ้โห
ื ม
เป็น Porsche Speedster 964 นะครับ
964
ครับเป็นคัน
ปีอะไรพี่
ตัวนี้น่าจะ96ครับ
อืม
เป็นคันเดียวในประเทศพวงมาลัยซ้ายทุกอย่างเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยตอนนี้เป็น original
เดิมทั้งคัน
จากโรงงานเดิมทั้งคันเดิมทุกชิ้น
อ๋อล้อนี่คือล้อเดิมเหรอครับ
นี่ ล้อเดิมเลยครับไม่ได้ทำสีว่าเอาอะไรนะฮะ
โอ้
มาอย่างนี้เลยอืม
นี่คือล้อเดิม ถ้าจะมีเปลี่ยนก็มีเปลี่ยนยางแค่นั้นเองครับ
อืม อ๋อ
นอกนั้นจะเดิมหมดทุกชิ้น เป็นรถที่ขับง่าย
อันนี้ ความเร็ว สูงสุดประมาณเท่าไหร่พี่
250ครับ
โอ้
เครื่อง 3,000 ซีซี
อืมเหมาะกับหนูเหมาะกับหนู
อืม อืมขอเลยขอเลยเมื่อกี้
ขับง่ายครับ
ให้ไหมให้ไหม
ขอเลย
คงยากครับผมเป็นรถเก็บมันทำใจยากครับ
<laughs>
โอเคค่ะ
แต่อาจจะไม่ชอบก็ได้อาจจะแข็งกระด้างไปไม่เหมาะกับสาวๆ
เขาบอกว่าผู้ชายที่ชื่นชอบรถเนี่ยให้เลือกระหว่างรถซุปเปอร์คาร์กับผู้หญิงไง เลือก
ซุปเปอร์คาร์ครับ
อ่าเหมือนผมแหละ
โอเค เป็นคำตอบที่ดีมาก
ครับอย่าสาวๆอย่าน้อยใจนะครับ
<laughs> อ่า
รถต้องมาก่อนครับ
อ่า
ได้ค่ะ
เดี๋ยวลองดูเห็นพี่เจมบอกว่า มีทีเด็ดกว่านี้อีก
มีทีเด็ด อาจจะเป็นรถที่ ใครหลายๆคนใฝ่ฝันชอบ
อือฮึ
แล้วอยาก ครั้งหนึ่งในชีวิตอยากจะครอบครองหรืออยากจะได้ลองขับ
อื
โหพี่พูดอย่างนี้แล้วผมอยากเห็นเลย
ม
มันเป็นอะไรที่
ได้เลยอยากรู้มาก
เพราะผมมีรถในฝันของผมอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นแค่ในฝันครับ
มีใช่ไหมครับ โอ้อาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นะครับ
<laughs> โอ้สาธุ
มาที่นี่อาจจะเป็น เรื่องจริงมาอยู่แถวนี้ก็อาจจะ
อ่า
ได้กลับไปครอบครองสักคันช่วยพาผมไปดูแลอะไรเงี้ย
ฮะ แล้วน้องกิ๊กอ่ะ
ค่ะสนใจค่ะรถอะไรเอ่ยอยากดูมากเลยตอนนี้
อยากรู้เราต้องไปชมครับ
มีรถในฝันไหมมีรถในฝันไหม
รถไฟฟ้าเหรอคะมีหลายรุ่นมากเลย
และสี
ชอบสีอะไรชอบสีอะไร
<laughs> ชอบจริงๆชอบสีขาวสีดำปกติอะสีพื้นพื้น
ขาวสีดำ
อ๋
อืม
ต้องสีแบบสดๆหน่อยไหมครับ
อ อ่
ต้องแรงๆหน่อย
ขอ
า
ใช่ไหม
สดๆใช่ไหมครับ
สีแบบสีแดงสีเหลืองสี
อืม
สีส้ม
ส้มสีอะไรอย่างเงี้ย
นะครับเราต้องไปดูครับว่า
ชักอยากจะดูแล้วแหละ ได้ค่ะ
อ่า
เป็นยังไง
โอเคเดี๋ยวไปดูพร้อมกันครับ
ได้เลยค่ะ
ครับนี่เป็นรถในฝันของใครหลายๆคนครับ
นะฮะอันนี้ครับ
ครับผมทั้งสองคันครับ
โอ้โห
สีนะพี่แจ่มมากเลยอะ
ม้าลำพองเหลืองครับ
อือฮึ
กับเจ้ากระทิงดุต้องส้มครับ
อืม
อ่ะคันนี้ก่อนพี่เป็นไงเป็นเฟอร์รารี่รุ่น
เรามาเจอกันเลย คันนี้แหละครับ Ferrari 430
430
ครับผม
เครื่องแรงไหมพี่เครื่องแรงประมาณเท่าไหร่
ตัว เครื่องไม่ค่อยแรงครับเครื่อง V8
ไม่ค่อยแหวะไม่ค่อยแรง
ไม่ค่อยแรง
ไม่ค่อยแรงครับ 400กว่าแรงม้า
ไม่ค่อยแรงนี่เท่าไหร่
อ่าฮะ
อืม
ขับแอร์เย็นเพลงเพราะรับสาวได้ น้องกิ๊กนั่งเปิด
เปิดประทุนได้ด้วยป่ะคะเนี่ย
ประทุนได้ครับคันนี้ครับน้องกิ๊กชอบไหมครับ
จริงเหรอคะ อืมชอบเลยค่ะ
แหมถามใหญ่เลยนะวันนี้มีผู้หญิงมารู้สึกแบบมีความสุขเหลือเกิน
โอ้ ไม่ได้ครับ น้องกิ๊กมาเราก็ต้องถามนิดนึง
อ๋
อืม
เพราะ
อ
ผู้หญิงหลายคนก็ชอบเหมือนกันอยากเป็นคนนั่งข้างอะไรอย่างนี้
นะฮะ นี่ถือว่าเป็นรถในฝันของผู้ชายหลายๆคน
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นรถที่แบบสปอร์ตหรูด้วยแล้วก็เรื่องของความแรง ไม่เป็นรองใครด้วย
แรงครับ ครับเสียงเขาเพราะมาก
นะฮะ
อื เสียงอะไรคะ
น่าขับ เสียงเครื่องยนต์
นะฮะ
อื
ครับ
เครื่องยนต์
ม
สมรรถนะเป็นไงบ้างครับ
สมรรถนะ ก็ไม่แรงมาก 295 ตามเคลมสเปคโรงงานนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าพอวิ่งจริงๆก็ประมาณ 300 ได้
อืม
อืม
เป็น Paddle Shift 6 speed เป็นเกียร์ F1 เขาเรียก F1 เลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะสนุกขับ หรือว่าเราจะเป็น Select Mode Auto อย่างเดียวก็ได้
อือฮึ ถามผู้หญิงบ้างดีกว่าเป็นไงครับน้องกิ๊กชอบไหมรถสปอร์ตแบบ
ค่ะ
ชอบไหมครับ
ชอบเลยค่ะ
แนวนี้ อยากนั่ง
เห็นสีแล้วแบบ
หรืออยากขับ
แจ่มมากเลยอ่ะสีแจ่มมาก
จำ
อยากนั่งอยากขับ
ซ้อนดีกว่าอยากนั่งดีกว่า
<laughs> ตอนนั้นมันมอไซค์แล้ว
โอ้อยากสอน
นั่งเนื้อนั่งคู่เนี่ยหรือพี่ขับให้อะไรเงี้ย
ลืม นั่งข้างๆเป็นตุ๊กตาหน้ารถได้ไหม
ต้องถามคุณกิตครับว่า
โอ้โห
อยากขับพาน้องกิ๊กไปเที่ยวไหนหรือเปล่า
อ่า
ค่ะ
อือฮึ
ต้องลองต้องลอง
ไอที่ผมเห็นเนี่ยมันมีผมเห็นสังเกตเนี่ยจะมีสติกเกอร์
อ๋อครับ
ที่แปะเนี่ยอันนี้คือกันรอยโดย
กันรอยกันรอยเลยครับ
เพราะว่ามันค่อนข้างเร็วแล้วมันก็จะแบบมีพวกสะเก็ดหินพวก
ครับสะเก็ดหินนิดนึงการ repair สีนิดครั้งหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างจะ
อือฮึ
สูงอยู่ cost มันค่อนข้างจะสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยติดสติกเกอร์กันรอยเนี่ยค่อนข้างจะ
อืม
save เราได้เยอะเลย
เพราะรถพวกนี้เขาส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยทำสีกันใช่ไหมพี่
ไม่ค่อยทำครับ เพราะจะเสีย แล้วก็ดูจะไม่เนียน
อืม
เลยเป็นวิธีป้องกันก็คือโดยการเอาสติกเกอร์มาเคลือบ
อืม
ถ้าสติกเกอร์มันก็มีหลายเกรดครับเกรดถูกก็
ครับ
โดน stone chip นิดนึงมันก็ จะหลุดไปเนื้ออาจจะโดนถึงสี
แต่อันนี้ผมเชื่อว่าเกรดแพงแน่นอนครับพี่สำหรับรถขนาดนี้ราคาขนาดนี้เขาต้อง
ครับก็
ติดของดีอยู่แล้ว
แนะนำนิดนึงครับ ถ้าไปหาไปเคลือบติดหรือว่าใช้ตัวนี้เนี่ย
อือฮึ
ให้ลองดูความหนาของเขา
อืม
ความหนาที่สุดเนี่ยก็คือ 150 ไมครอน
อือฮึ
จะช่วยตัวนี้ได้เยอะเลย
อ่า
หรือว่า ถ้าใครงบประมาณไม่ถึงอยากจะใช้รถธรรมดาเบนซ์ BM ทั่วไปก็ เป็นเคลือบแก้วก็ยังช่วยได้ครับ
อือฮึ
โอเคค่ะ อืมสำหรับรถคันนี้พี่เจมบอกว่าเปิดประทุนได้
ครับ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ไหมเดี๋ยวลองเปิดให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ครับ ได้ครับ พอเปิดแล้วน้องกิ๊กจะลองไปนั่งดูไหมครับ
แหม
แน่นอนค่ะจะต้องนั่งอยู่แล้ว
อ๋อได้ครับ
พอมีผู้หญิงก็ทำได้ทุกอย่างเต็มที่
พี่เจมขับไหมล่ะ
ให้คุณกิตขับดีกว่าครับ
เลยพี่เจมส์หน้าเหมือนไส้เลย
โอ้ยไม่ได้ครับ เดี๋ยวเปิดให้ครับสักครู่
สวยนะ
ใช่
อ๋อ เดี๋ยวนะครับ
ไม่ได้
อ๋อมันไม่ อ่ะ ปั๊บ
อืม
อืม
My God มันจะแปลงร่างได้อีกกว่านี้ไหมคะ
อ๋อคงไม่ใช่
เรามี
ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อ
Transformer แล้วครับ
อืม
อืม
อ่ะ
สุดยอดเลย
น้องกิ๊กลองเข้าไปนั่งดู
ครับผมคุณกิ๊กลองเข้ามาดูครับ
ขอบคุณค่ะพี่กิ
อ่ะ
มาชมกันนะคะ
คุณกิตลองเข้ามานั่งดูครับ
ยอดเลย
พี่เจมส์สวัสดีครับไปแล้วนะครับ
โอเคครับได้ครับ
ไม่ใช่
คาด safety belt แล้วนะไปเลย
โอ้โห
นะครับ ก็ความสปอร์ต ของเจ้า Ferrari นะครับ จะมีปุ่มต่างๆให้เล่นตอนนี้อยู่ Sport Mode
อืม มีปุ่ม คือ sport
Race
race
แล้วก็
นี่คืออะไรครับ
CBG ตัดความเป็น Traction Control ตัด ABS ทุกอย่างออก
คือปรับโหมดในการขับเหรอคะ
อ๋อ
ใช่ครับจะเจอความดิบความ
อันนี้คือสำหรับถนนลื่นใช่ไหมฮะ
ถนนลื่นครับ
อันนี้ครับ
Snow ครับ
snow โอ้โหแต่บ้านเราคงไม่ได้ใช้นะฮะ
บ้านเราคงไม่มีให้ใช้ครับ
อันนี้ก็คือ start
ครับผม
โอ้โหความรู้สึกแบบ
ไปให้กิก
เหมือนขับ F1 เลย
ใช่ครับ
ไปกันเถอะไปกันเถอะ
นะ
ก็สตาร์ทได้เลยครับ
<laughs> จะรีบไปไหน นี่ไง
ยอดอะ
นะแค่ได้นั่งไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มาสัมผัสนะเนี่ย
พอละ
ลองขับกลับบ้านได้นะครับ
อ๋อจริงไหมครับพี่
ให้ยืมใช่ไหม
งั้นไปเลยนะ
ลองได้เลยครับ
ผมไปกับน้องกิ๊กเลยนะ
เอา เอาได้ครับได้
<laughs> แต่มีสะดุดนิดนึง โอเค
ยอด
แต่ว่า รู้มาว่า เฟอร์รารี่เนี่ยเขามีคู่แข่ง
คู่แข่ง
ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
แลมโบกินี
ใช่ครับ
อยู่ข้างๆนี่เอง
ใช่ครับ
ผมก็ชอบเหมือนกันนะผมไม่ได้แบบว่าชอบเฟอร์รารี่อย่างเดียวผมก็ชอบแลมโบกินีเหมือนกัน
ความดุของกระทิงกับม้าเราต้องมาดูนะครับว่าเป็นยังไงใช่ครับ
นะฮะ ใช่ไหม อยากดูไหม
อยากดูแน่นอนค่ะไปดูกันเลยดีกว่า
<laughs> ไป
ได้
เท่จริงๆ เป็นผู้ชายที่น่าอิจฉามากที่สุดตอนนี้
โอ้
มีรถสปอร์ตครอบครองหลายคัน อ่า
ก็
มาคันนี้ยังไงพี่
ตัวนี้นะครับเป็น Lamborghini Gallardo เครื่อง
ครับ
V10
V10
5,000 ซีซี
5,000 ซีซี
มี 550 แรงม้าครับผม
โอ้โห
เร็วมาก
ขับเคลื่อน 4 ล้อ ก็ถ้าเทียบกับ Ferrari แล้ว Ferrari จะเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลัง
อือฮึ
ซึ่งอารมณ์กับความดุความดิบเนี่ยมันก็คนละอย่างกัน
ใช่ไหม
ความเกาะถนนก็ต้องยกให้ Lamborghini แต่ถามว่าความรู้สึกบางคนก็จะตกว่า
อืม
Ferrari เป็นรถที่ขับมันกว่าเพราะว่าเป็นรถขับล้อหลังขับเคลื่อนล้อหลังเวลาออกตัวปุ๊บก็มีท้ายสะบัดเล็กน้อยแต่ Lamborghini จะค่อนข้างจะทำได้ยาก
อืม ตอนนี้คันไหนผมก็เอาแล้วแหละพี่
โอ้ อาจจะสนใจคันนี้ก็ได้ครับเพราะคันนี้เนี่ยเป็นตัว
<laughs> นะฮะ
SE มี 250 คันในโลก
อื ม
คันนี้เป็นคันที่ 99 นะครับของโลกนะครับ เลขมงคล
99 เลข
อ๋อก็จะมีโค้ดอยู่ใช่ไหมพี่
ด้วย ใช่ครับจะมีเป็น
อือฮึ
plate ข้างหลังด้านหลัง
โอ้ได้เลขดีด้วยนะ99
99 ครับ
อือฮึเป็นไงน้องกิ๊ก ชอบคันไหนจ๊ะ
คันนี้
คันไหน
คันนี้
อ้อนพี่ดิอ้อนพี่ดิ
ลองข้าง
ให้ไหม
โอ้ให้ไหมไม่ให้
<laughs> ขอกันอย่างนี้ <laughs> อ่าฮะ
อืม
อืมอยากดูข้างในอ่ะอยากดูข้างใน
ลองเข้าไปชมดูครับ
อืม
เลย
อ่ะน้องกิ๊กลองเลยลองขับเลย โอ้ข้างในมันก็หรูหรานะ
หรูหราสปอร์ตครับ
ซึ่งผมคิดว่ารถสปอร์ตน่าจะแบบข้างในดูแบบปิดๆแต่อันนี้ดูแบบ
อาจจะแบบอารมณ์ เล็กนิดนึง
อือฮึ อ่ะเดี๋ยวผมลองนั่งดูก่อน
เป็นรถที่ ครับผม
โอ้โห
ครับผมก็อย่างแรกนะครับก็ที่จะให้ดูก็คือเป็น plate บอกว่าคันนี้เป็นคันที่ 99 นะ
อืม
อืม
ครับ
99
คันนี้มีแอร์
number 99
Navigation ทุกอย่างครบ
ทับ250ก็มี 250คันทั่วโลก
ครับจาก
อ๋อ
ครับผม
โอ้โห
บิดกุญแจแล้วก็พร้อมไปได้
ใช่ไหม
ได้เหรอกินได้ไหม
เลยครับ บิดได้เลยครับ ครับผมเนี่ยครับ
ค่ะ
น้องกิ๊กลองสตาร์ทเครื่องบิดกุญแจได้เลยครับ
ไป
ได้ไหม
ได้ ได้ไหม
ได้แล้วครับ
โอ้โห เสียงมันแบบ
สุดยอดเลยอ่ะ
เย้ายวนมากเสียงเซ็กซี่มาก
เสียง Lamborghini เขาจะไม่ค่อยดังมากเหมือน Ferrari นะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ย ถามนิดนึง หาเกียร์ถอยหลังเจอไหมครับ
อ้าวเฮ้ย
อยู่ไหนคะ
หลายท่านคงไม่ทราบว่า
ถอยไม่ได้
เกียร์ถอยหลังอยู่ไหนใน Lamborghini เป็นสวิตช์ข้างๆด้านปุ่มเล็กๆด้านขวามือนู่นเลยครับตัว
ครับ
อืมอานี่ใช่ไหมคะ
R ครับผม
อ๋อ
เหยียบเบรกปุ๊บกดแล้วเข้าแล้วถามว่าเกียร์หนึ่งจะไปยังไง
อ๋อ
กดด้านขวามือครับ
สมมติที่เป็นบวกบวกนี้อ่า
ดึงขึ้นด้านขวามือครับบวกด้านซ้ายก็จะเป็นลบ
อ่า
ก็คือตบเกียร์ลง
อ่าไปเป็นชิป
แต่ถ้าสมมติว่าเราขับมาแล้วอยากเข้าเกียร์ N เกียร์ neutral
ครับ
กดพร้อมกันสองข้างครับ
อืม
ดึงเข้ามา
โอ้โห
ลองเบิ้ลได้นะครับ เสียงเขาจะไม่ค่อยโหดมากแต่ก็เร้าใจทีเดียว
ใช่ปะเนี่ย
เล็กๆครับ
มันได้นะ
เหยียบอีกเลยไป 5-6 พันรอบเลย
โอ้ย อ๋อ มันจะวาย
ไม่ต้องสั่นไม่ต้องสั่น <laughs> ก็แค่มือน้องกิ๊กสั่น
อยากลองอ่ะ
สั่น
เป็นไง
เนี่ยครับ
ยอดค่ะ ยอดจริง แรงมาก
เบิ้ลหนึ่งครั้งก็น้ำมันก็จะหายไปสักลิตรนึงอะไรเงี้ย
โอ้จริงเหรอคะ
คงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็ประมาณนั้นแหละครับ
ครับ
กี่แรงม้านะคะ
โอเค
500นิดๆครับ
นิดๆหน่อยๆ
500
นิดๆหน่อยๆก็
ใช่ไหมไม่ขนาดมือพี่เจมส์หรอกฮะ อย่างพี่เจมส์ต้องประมาณ700ไหวไหม
สบายครับ
สบาย <laughs> เขาชอบเขาชอบเขาชอบความแรง
ชอบความแรง
ชอบความแรงเร็วแรง
เออ
มีแต่รถแรงๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอเค ทำ
ปิด ยังไงเนี่ย
โอ้โหวันนี้ขอบคุณพี่เจมากๆเลยครับเป็นพี่ชายที่น่ารักมากๆสำหรับการจัดเต็มรถสปอร์ตหรูทั้งสองคันนี้
ครับขอบคุณครับ
แต่ว่า เดินมาเมื่อกี้
ครับ
ผมแอบเหลแล้ว
แอปเลย
เหลไม่ให้พี่รู้ตัวแต่วันนี้จะสารภาพเลยว่า
โอ้โห
ผมไม่เคยเห็นในท้องถนนบ้านเรา
ครับ
เป็นรถ BMW ซึ่งอยากจะรู้เหมือนกันอืยากจะเอาไปใช้งานเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ ม
เดี๋ยวต้องรบกวน
ผม
พี่เจมส์หน่อยละ
ได้ครับคันนี้ผมเรียกว่า BM Series 3ย่อส่วนนะครับ
อะไรนะ
ซีรีส์3ย่อส่วนครับ
ย่อส่วน
ครับ
ยังไงคะเนี่ยย่อส่วน
ยังไง
ขนาดเล็กลง
คุณ ครับขนาดเล็กลงคุณกิตอยากลองไหมครับ
ลองได้นะพี่
ลองได้ครับ ให้ลองครับ
น้องกิ๊กเป็นพยานนะ
โอเคหนูเป็นพยานค่ะแต่สัปดาห์หน้าค่ะพลาดไม่ได้เลยค่ะพี่กิกของเราจะไปลองสมรรถนะของรถกันจะเป็นรถรุ่นไหนและผลจะออกมาเป็นยังไงติดตามชมสัปดาห์หน้าค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับรถซุปเปอร์คาร์ในวันนี้ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดยังไม่จุใจ สามารถติดตามชมสกู๊ปพิเศษได้ที่ www.okcartv.com ค่ะ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ